ก็ทราบกันดีว่าชาวลายแลนด์หนีความเป็นทาสมาจากจีน วัฒนธรรมก็เป็นโจร
อุ๊ยคุณปู่คะ การเป็นโจรนี่คือวัฒนธรรมเหรอคะ หนูเพิ่งรู้นะคะเนี่ย ถ้าเช่นนั้นการปากหมาสันดานสัตว์ก็คงเป็นวัฒนธรรมของปู่ใช่ไหมคะ
นี่ไม่ใช่การโจมตีใครนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยทำร้ายหรือคิดร้ายต่อชาวขแมร์แต่เราก็ทราบกันดีว่าชาวลายแลนด์หนีความเป็นทาสมาจากจีน
ปู่คะ ประวัติศาสตร์นี้อ่ะคุณปู่ได้ข้อมูลจากที่ไหนมาคะ หนูขอหลักฐานอ้างอิงหน่อยสิคะ ถ้าไม่มีอ่ะคุณปู่ก็อย่ามากล่าวหาคนไทยมั่วๆแบบนี้สิคะ คุณปู่อ่ะหัวงอกหมดแล้วนะคะ รู้จักไหมคะคำว่าผิดชอบชั่วดีอ่ะค่ะ ถ้าไม่รู้จักอ่ะเขาเรียกเดรัจฉานนะคะคุณปู่
ข้ามน้ำปีนเขาสู่โลเคชั่นปัจจุบัน ไม่เคยมีสมบัติอะไรติดตัวมาเลย
พ่อคุณปู่เล่าให้ฟังเหรอคะ แล้วคนไทยยุคนั้นน่ะเขาอยู่กินกันยังไงคะ มีประชากรตอนนั้นน่ะกี่คนคะ หนูขอรายละเอียดหน่อยค่ะ
วัฒนธรรมก็เป็นโจร
อุ๊ยคุณปู่คะ การเป็นโจรนี่คือวัฒนธรรมเหรอคะ หนูเพิ่งรู้นะคะเนี่ย ถ้าเช่นนั้นการปากหมาสันดานสัตว์ก็คงเป็นวัฒนธรรมของปู่ใช่ไหมคะ
แล้วก็สืบสานก็ความป่าเถื่อน
ศึกษายังไงคะปู่ให้ป่าเถื่อนนะคะ หนูงงอะค่ะ ต้องศึกษายังไงคะ มันถึงจะป่าเถื่อนได้อะค่ะ บอกหนูหน่อยค่ะ ไม่ใช่คุณปู่เอาสันดานตัวเองมาประจานหรอกนะคะ
สำหรับในทุกวันนี้นะครับ เราจะไม่ได้เห็นใครได้สวมใส่สบายหรือจุงกระเบน เป็นชุดประจำชาติเลย หากว่าไม่ใช่เพราะ <laughs> วัฒนธรรมสืบสานของขแมร์
ข้อมูลนี้โคตรพ่อโคตรแม่ของปู่เล่าให้ฟังใช่ไหมคะ โคตรพ่อโคตรแม่ของปู่นี้รู้ดีจังเลยนะคะ
ฉะนั้นครั้งต่อไปเมื่อคุณเห็นใครสวมใส่สบายหรือจุงกระเบน จงเห็นความภักดีและกตัญญูที่มีต่อแคนโบเดีย
เชิญคุณปู่ไปบอกโคตรพ่อโคตรแม่ของคุณปู่ไปจงรักภักดีไปกตัญญูกับขแมร์เถอะค่ะ ไม่ต้องมาบอกคนไทยหรอกค่ะ เพราะไม่มีคนไทยคนไหนเขาไปกตัญญูกับพวกเดรัจฉานหรอกค่ะ หนูขอแนะนำค่ะ คุณปู่เชิญคุณปู่ไปบอกโคตรเหง้าศักราชของคุณปู่ไปกตัญญูรู้คุณกับขแมร์เถอะค่ะ
เชฟไทยสายฮา สถานีเว้าพื้นคน